สาธุสาธุคุณโยมคุณโยมแม่นั่งโซฟาเลยนะคุณโยมแม่นั่งโซฟาเลย สาธุสาธุนั่งโซฟาเลยคุณแม่ เอ่อคุณโยม เอ่อเริ่มรัดนั่งตรงนี้เลยนะเริ่มรัดตรงนี้เลย สาธุสาธุสาธุ นั่งตรงนี้เลยสาธุสาธุตัวเล็กก็นั่ง
แม่เหมียว
ตัวเล็กนั่งนั่งตรงนั้นด้วยคุณโยม โยมมีตัวเล็กมาด้วย
เปลี่ยนตัวนะนั่งไป
พูดดีๆนะตัวเล็กหน่อยนะ
นั่งพื้นก็ได้อันต้น
นั่งตรงนั้นข้างบนเลย
กับหลวงตาตรงนั้นเดี๋ยวนั่งกับแม่มั้ย
กี่เดือนนะเนี่ยกี่เดือนห้าเดือน
ไม่
ยี่สิบสี่จะห้าแล้วค่ะหลวงตา
สี่เดือนกว่าค่ะ
สี่เดือนกว่า
ค่ะสี่เดือนกว่า
สาธุสาธุสาธุวันนี้คุณโยม นำมาถวายในโอกาสที่ สัปดาห์ พระศาสนาในการเข้าพรรษามาถวายเทียนเข้าพรรษานำมาถวายสังฆทานมีจตุปัจจัยตามโอกาสวันนี้คุณโยมแม่ชื่ออะไรเนาะ
แม่สีค่ะ
คุณแม่สีนามสกุล
สีมัดค่ะ
สีมัด ลูกชายก็คือเริ่มรัด
ใยนนท์
ใยนนท์
ใช่
แล้วก็คุณโยมจิร พร
สีมัดค่ะ
สีมัด
ใช่
คนที่ไหนนะคนที่ไหน
อุบล
อุบลโอ้
ใช่
โอ้สาธุสาธุตัวเล็กด้วยตัวเล็ก
ณัฐพร
นะ
ยายนนท์
ยันณัฐพรใยนนท์แล้วก็อีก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 คนหนึ่ง
ลูกสาว
ปรินทร์ทองทรเหล่าอองค่ะ
ปรินทร์เหล่าอองโอ้ ตระกูลของคุณแม่ คุณแม่วิจิตามณีไพศาลเหล่าออง ใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ใจ
คนตะกาย
เพราะว่าเป็นพี่เขยค่ะ เป็นพี่เขย
พี่เขย
คนอุบลนี่แหละค่ะ
เหล่าอองเหล่าออง
ค่ะอองเป็นเป็นเขยค่ะ
เออคนคนคุณพ่อวิจิตามณีไพศาลรู้จักไหม
ไม่รู้
เคยรู้เนาะ
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้โอ้เหล่าอองเหล่าอองสาธุสาธุ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
บอกชื่อหลวงตาสุมา
อีกคนหนึ่ง
สุมาณีค่ะ
มานี
สุมานี
สุมารี
ภารบุตร
ภาวะ
ภารบุตร
ภารบุตรโอ้วันนี้มาตั้ง อะไรหกกษัตริย์เลยนะ
ครบเลย
เจ็ดกษัตริย์เลย
อันนี้มา
วันวันเกิดไหม
ไม่ค่ะวันนี้มาทำบุญ
ทำบุญสาธุสาธุก็ได้อานิสงส์ที่สมบูรณ์เนาะคุณโยมก็ว่านะโมสามจบนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ข้าพเจ้า ขอถวายสังฆทาน เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขออานิสงส์ จากการถวายครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีความอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่และการงาน พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง อะหนึ่ง ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แด่ดวงวิญญาณ บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร แม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอมีส่วนร่วม ในการถวายครั้งนี้ ของข้าพเจ้า ขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษา ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติญาติ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุ ตรวจน้ำด้วยนะ พร้อมนะยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังวชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุ สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะ ลังสาธุ